สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะมีท่านใดดูเรื่องอุปสรรคร้ายนำพารักบ้างเอ่ยโอ้โหชื่อภาษาไทย <laughs> รู้สึกว่าบางทีก็มีความทึ่งกับการตั้งชื่อไทยของซีรีส์จีนนะคะเอาละค่ะอุปสรรคร้ายนำพารักนะคะเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะคุณเว่ยเจ๋อหมิงแล้วก็คุณฉีลู่นั่นเองเรื่องนี้เธอสวยมากๆเลยนะคะจริงๆเธอก็สวยมาตั้งนานแล้วแหละเพียงแต่ว่ากว่าจะได้ชมผลงานของคุณฉีลู่นะคะก็ต้องรออย่างน้อยอปีละเรื่องนะคะก็นานๆมาทีนะคะสำหรับในตอนนี้มาแล้วค่ะอุปสรรคร้ายนำพารักนะคะเรื่องนี้นะคะหวานว่ามันมีไฮไลท์ที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยคือในแต่ละตอนมันก็จะมีไฮไลท์ออกมาทีละอันทีละอันนะคะซ้อนๆกันทำให้ดึงดูดน่าดูมากยิ่งขึ้นแล้วก็จุดที่ทำให้เพิ่มความดึงดูดมากๆก็คือมันสร้างปมที่น่าสงสัยนะคะที่มีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันด้วยค่ะตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เริ่มเรื่องนะคะก็คุณชายตู้จากตระกูลตู้นะคะก็โดนได้รับจดหมายให้มาเป็นแขกรับเชิญนะคะโดยให้เชิญไปที่ห้องของหลัวอ้ายเหลียนนางเอกของพวกเราค่ะซึ่งเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลหลัวนะคะแล้วก็ คนนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าผู้หญิงกับผู้ชายสมัยก่อนถ้าอยู่ในห้องเดียวกันมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าอุ๊ยเกิดสิ่งไม่ดีไม่งามนะคะผิดศีลธรรมทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะจู่ๆแล้วค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะตู้รัวซานนั้นก็เอ่อเอ่อแบบ ล้มลงไปที่พื้นแล้วก็เสียชีวิตนะคะประมาณว่าโดนฆ่านั่นเองโดนฆาตกรรมค่ะทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตของตู้รัวซานนั้นนะคะก็กลายมาเป็นปริศนาที่เข้มข้นตั้งแต่ช่วงเริ่มเรื่องเลยคนนี้นะคะเขาเป็นว่าที่ลูกเขยของตระกูลหลัวนี่แหละค่ะแต่ทีนี้การได้รับจดหมายนะคะฉบับหนึ่งของคุณชายตู้รั่วซานเนี่ยแล้วเชิญมาที่ห้องของนางเอกเนี่ยไม่ได้เขียนจากนางเอกหลัวอ้ายเหลียนของพวกเราแน่ๆแล้วมันเป็นฝีมือใครนะคะตรงนี้ก็เป็นปริศนามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะแต่ทีนี้ค่ะผู้เขียนบทละครก็ไม่ได้ให้ผู้ที่ชมละครนี้รอคำตอบนานนะคะแต่ว่าค่ะก่อนที่จะได้คำตอบนั้นนะคะก็กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่มาชันสูตรศพของตัวรัวซานนะคะตู้รัวซานที่เห็นว่าเสียชีวิตเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะมันเกิดอาการประมาณว่าเหมือนหัวใจไม่ทำงานเกิดอัมพาตแบบฉับพลันที่หน้าอกอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเป็นโรคที่ซ่อนอยู่นะคะแล้วก็เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ก็คือดื่มเหล้านั่นเองนะคะซึ่งเป็นคนที่คือคุณชายตู้คนนี้เป็นผู้ที่มีความเซนซิทีฟเป็นพิเศษนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตู้หยวนไหวค่ะซึ่งเป็น ผู้ที่เป็นประมุขนะคะของตระกูลตู้เนี่ยไม่ไม่ยอมค่ะโกรธตระกูลหลัวมากๆเลยนะคะลูกชายมาตายที่นี่ได้อย่างไรกันก็เลยไม่ยอมปล่อยให้ลูกสาวของตระกูลหลัวนั้นไปยังไงก็ต้องมาเป็นสะใภ้ถึงแม้ว่าลูกชายจะตายไปแล้วก็ต้องมาเป็นสะใภ้ผีอ่ะประมาณนั้นนะคะก็เลยเนี่ยแหละก็เลยมาบังคับนะคะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ตระกูลหลัวนั้นต้องให้ลูกสาวหนึ่งคนแต่งงานกับ ผีตู้รั่วซานนี่แหละค่ะแล้วจากนั้นนะคะโอ้โหเหตุการณ์มันเป็นจังหวะนรกของนางเอกของพวกเรามากๆเลยนะคะเพราะว่าพอนางเอกเอ่อลั่วไอซานของพวกเรากำลังพูดคุยกับท่านพ่อนะคะลั่วจือต้าซึ่งเป็นท่านพ่อก็คุยกันไปนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเออไอ้คุณชายตู้รั่วซานเนี่ยมาทำการแบบเออแบบไม่ดีอ่ะคือจะมาข่มขืนนางนะอะไรแบบนี้ก็เล่าให้พ่อฟังแต่ณจุดนี้นะคะโอ้โหค่ะในตอนเริ่มต้นนั้นยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้เห็นภาพว่าใครเข้าไปหาพ่อหลังจากนางเอกหลัวไอ้เหลียนของพวกเรานะคะนั่นก็คือพ่อเนี่ยค่ะเสียชีวิตในห้องของหลัวไอ้เหลียนด้วยซ้ำไปในคืนนั้นด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้มีคำถามซ้อนคำถามคือปมซ้อนปมซ้อนปมอยู่นะคะว่าเออพ่อหลัวเนี่ยตายด้วยอะไรนะคะจะตายด้วยน้ำชาไหมจะตายด้วยแผนของโจรไหมจะตายด้วยอะไรนะคะแต่ตอนนี้พวกเรารู้แล้วเนาะบอกแล้วว่ามันมีการเฉลยอย่างรวดเร็วนะคะผู้ที่ค้นพบร่างนะคะพบศพของพ่อเป็นคนแรกก็หลัวอ้ายเหลียนอีกเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนะคะก็ทำให้หลัวซวงซวงนะคะซึ่งก็เป็นเหมือนกับถ้าเรียกในตระกูลคือเป็นพี่น้องกันนั่นแหละก็ชี้ตัวเลยว่าโอ๊ยต้องเป็นหลัวอ้ายเหลียนแน่ๆเลยนะคะส่วนหลัวซวงซวงนั้นเป็นน้องสาวคนที่สามนั่นเองค่ะหลังจากนี้นะคะทางด้านของหลัวอ้ายเหลียนนั้นก็ได้ทำการสืบเรื่องนี้อย่างอย่างลับๆนั่นเองนะคะแล้วก็คือหลักฐานทุกอย่างมันก็ชี้บ่งชี้ไปที่หลัวซวงซวงซึ่งเป็นน้องสาวคนที่สามค่ะซึ่งณจุดนี้ก็ต้องชื่นชมคนเขียนบทละครนะคะพาเราเป๋ไปเลยค่ะไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้หลักฐานทุกอย่างก็ชี้ไปที่หลัวซวงซวงนะคะซึ่งเป็นน้องสามนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็วิธีการที่นางเอกของพวกเราทำก็คืออ่ะบังคับนี่ก็คิดว่าเป็นซวงซวงไงก็เลยบังคับให้ซวงซวงน้องสาวคนที่สามนั้นไปที่ห้องโถงบรรพบุรุษนะคะไปเผชิญหน้ากับเธอค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่มาเจอหน้ากันเนี่ยด้วยความที่สวงซวงนั้นก็เป็นแบบเออคนจะเรียกว่าดีไหมก็ไม่ดีแต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่ได้เลวร้ายมากขนาดที่จะฆ่าคนได้นะคะแต่ก็มีการเถียงกันแน่นอนเพราะว่าไม่ถูกกันไงแล้วก็แน่นอนว่า tag team มากับ tag team มากับแม่เลี้ยงอ่ะเออป้าโจนั่นแหละนะคะก็ณจุดนี้นะคะทำให้แบบเอออยู่ๆไฟก็ลุกขึ้นมาอีกนะคะนางเอกของพวกเราก็ถูกขังอยู่ในทะเลเพลิงค่ะแล้วมันก็มีเรื่องราวที่แบบว่าคือหลุดพ้นจากเชือกนะคะที่ถูกมัดอยู่ด้วยแล้วก็ปรากฏว่านะคะณวันที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยเพลิงไหม้เนี่ยค่ะก็ มีคนมาทำให้หมดสติในที่เกิดเหตุแล้วก็พยายามจะให้ไฟนะคะมาทำลายศพแล้วก็ทำลายร่องรอยทั้งหมดเลยที่ห้องโถงบรรพบุรุษนะคะแต่ทีนี้นี่ก็เป็นอีกปมหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะโอ้โหเส้นคู่ขนานของปมแล้วก็ปัญหานี่มันเต็มไปหมดเลยค่ะก็ทำให้มีความหนึบๆแล้วก็น่าน่าตื่นเต้นน่าดูมากขึ้นเพิ่มประเด็นที่น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะก็สรุปนะคะโครงสร้างของการพัฒนาบทละครของเรื่องนี้นะคะหนึ่งก็คือมันจะต้องมีเรื่องราวนะคะเส้นทางสายการแก้แค้นแล้วก็การฟื้นคืนชีพใหม่นะคะอย่างหลัวอ้ายเหลียนนั้นนะคะก็แกล้งทำเป็นตายแบบเออจริงๆก็ไม่ได้อยากจะตายแต่ว่าแต่ว่าก็โดนจัดฉากให้ที่จะต้องถึงแก่สภาวะที่จะต้องตายในที่เกิดเหตุนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ ในละครต้องใช้คำว่าโดนเปลี่ยนผ่าตัดใบหน้านะคะแล้วก็เปลี่ยนใหม่มามีชีวิตใหม่เป็นเซินตันชิงนะคะในฐานะ น้องสาวนะคะคนหนึ่งของพี่ชายตระกูลเซินซึ่งเป็นตระกูลที่เปิดกิจการแบบผู้คุ้มกันภัยนะคะก็เข้ามาก็หลังจากที่ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็กลับเข้ามาในเกมของการแก้แค้นนี้อีกครั้งโดยที่นางเองก็พุ่งเป้านะคะไปที่ตระกูลหลัวนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆสืบไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะรุกล้ำเข้าไปทีละขั้นทีละตอนนะคะศัตรูนั้นอยู่ในที่ในที่โล่งค่ะเพราะเพราะว่ารู้นะคะว่าเป็นใครมันจะต้องเป็นคนในตระกูลหลัวแน่ๆดังนั้นนางเอกของพวกเราก็เลยกำลังวางแผนอย่างลับๆนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังสาบานอีกว่าจะต้องล้างแค้นให้กับตัวเองแล้วก็ท่านพ่อของตัวของนางให้ได้นะคะซึ่งณจุดนี้นางต้องการจะเอาผู้กระทำความผิดทั้งหมดเนี่ยเอามาให้ชดใช้กรรมแล้วก็นำเอาทรัพย์สมบัติทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของนางนั้นกลับคืนมาให้ได้นะคะจุดประสงค์ใหญ่ก็คือมีธุรกิจการหมักเหล้านะคะเป็นเป็นแบบขายเหล้าที่ที่มีชื่อเสียงมากๆของเมืองอยู่แล้วนะคะแล้วสูตรนี้ก็มาจากหลัวอ้ายเหลียนนางเอกของพวกเรานี่เองนะคะอันนี้คือปมที่หนึ่งซึ่งทำให้คนเราก็มีความหนึบๆนะคะมีเสน่ห์ในการที่จะดูเรื่องนี้ต่อค่ะต่อมานะคะพล็อตเรื่องแบบที่ต้องคู่ไปเป็นทางขนานเลยก็คือเส้นทางการเติบโตนะคะของตัวละครแต่ละคนนั่นเองค่ะในกระบวนการแก้แค้นแล้วก็การแบบเกิดใหม่อะไรขึ้นมาแบบนี้นะคะมันยังมีกระบวนการเติบโตนะคะแล้วก็การดูแลรักษาตนเองของเซินตันชิงอีกด้วยนะคะก็คือนอกจากจะเป็นเรื่องของหลัวอ้ายเหลียนแล้วก็ยังมีเรื่องของเซินตันชิงเองด้วยซึ่งในตอนแรกเนี่ยได้มาเปลี่ยนหน้าแล้วนะคะคือเอาหน้าของเซินตันชิงมาใส่ในร่างของนางเอกหลัวอ้ายเหลียนอีกทีหนึ่งแล้วจากนั้นก็เข้ามาสู่เกมแก้แค้นทีนี้นะคะเพื่อที่จะฆ่าคนที่ทำทำร้ายแล้วก็ฆ่าท่านพ่อของตัวเองแล้วก็ฆ่า คนใช้นะคะที่สนิทกับตัวเองมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการแก้แค้นมันเป็นมันเป็นความหวังแล้วก็เป็นเป้าหมายเดียวในชีวิตนะคะของหลัวอ้ายเหลียนหรือว่าเซินตันชิงในชีวิตใหม่นะคะนางนั้นนะคะผ่านทั้งชีวิตแล้วก็ผ่านความตายมาแล้วประสบกับความพลัดพรากมาแล้วแล้วก็การถูกทรยศหักหลังนะคะอย่างตอนที่ห้าเนี่ยเป็นตอนที่เผยปมออกมาเลยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือยายน้องรองนะคะที่มาทำตัวสนิทสนมกับนางเอกของพวกเราเป็นคนที่นางเอกของพวกเรานั้นรักมากๆเลยนะคะไว้ใจสุดๆค่ะคนนั้นแหละเป็นคนที่แบบทรยศนางเอกของพวกเรานะคะคนที่ทรยศนางเอกนั้นก็คือบุคคลที่นางเอกนั้นไว้วางใจมากที่สุดค่ะเรียกว่าตาบอดเลยนะคะนางเอกของเราเรียกได้ว่าแบบไม่ได้คิดมาก่อนเลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมองไม่เห็นถึงความผิดปกติแล้วก็ความอิจฉาริษยาที่มันแรงกล้าอยู่ในตัวของน้องสาวคนที่สองเลยนะคะหลักของนางเอกก็คือยึดตัวของการแก้แค้นเนี่ยเป็นจุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่าในเวลาที่แก้แค้นไปเนี่ยพี่ชายตระกูลเซินก็เป็นตัวละครที่โคตรจะดีเลยนะคะบทนี้คือพระเอกสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆชอบอะหวานชอบคำพูดของของพระรองเนี่ยนะคะก็คือเอ่อพี่ชายตระกูลเซินนะที่บอกว่าเนี่ยถ้าเจ้านะปล่อยวางปล่อยวางความแค้นลงได้เจ้าก็ใช้ชีวิตเป็นเซินตันชิงเป็นน้องสาวของข้าเจ้ามีข้าอยู่เจ้ามีตระกูลเซินนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะก็คือแบบอยู่อย่างสงบสบายสบายได้เลยนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเราก็มีความหุนหันพลันแล่นนะคะมีการมีการตวาดพระรองของแอดวานประมาณว่าไม่ได้เลยนะการแก้แค้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ข้านั้นมีชีวิตได้นะคะก็แบบโอ้โหค่ะถ้ากรีดได้กรีดไปแล้วใช่ไหมคะนางเอกของพวกเรา <laughs> สติแตกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนว่าตอนนี้นางเอกยังวางความแค้นต่างๆไม่ได้ก็ยังคงต้องคิดนะคะหาทางที่จะแก้แค้นต่อไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในท้ายที่สุดเนาะด้วยความที่มีตั๋วของความเป็นนางเอกนะคะอย่างน้อยเนี่ยหลังจากที่ได้แก้แค้นในระดับหนึ่งสำหรับคนที่มาทำลายชีวิตของนางเอกของพวกเราในตระกูลหลัวแล้วนะคะก็คงจะปล่อยวางได้ ถ้าปล่อยวางไม่ได้ก็คงจะไม่ใช่นางเอกเนาะนางเอกมันจะต้องมีความพิเศษตรงนี้ค่ะคือเริ่มต้นปล่อยไม่ได้แต่พอท้ายเรื่องก็ปล่อยได้นะคะแล้วก็มาเส้นที่สามของเรื่องนะคะเส้นขนานที่เดินคู่กันไปเลยค่ะทำให้เรื่องนี้ได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ดีนะคะคนคือคนติดอ่ะดูแล้วติดนั่นก็คือมันมีเรื่องราวของความรักค่ะไปนะคะควบคู่กับการแก้แค้นไปด้วยนะคะคือในช่วงของเรื่องนะคะคือเซินตันชิงนั้นตัวจริงอ่ะตายได้อย่างไรตายเพราะว่าถูกวางยาพิษตัวนี้ก็เป็นปมอีกแล้วค่ะไม่รู้ว่าใครวางยาพิษนาง <laughs> นางไปโดนยาพิษตอนไหนนะคะซึ่งณจุดนี้น่าจะมีการคลี่คลายในในตอนท้ายนะคะจากนั้นค่ะทางด้านของพี่ชายผู้แสนดีนะคะเซินจือซานค่ะพระรองของแอดวานนะคะก็รีบเดินทางกลับมาเลยเพราะตอนแรกก็กำลังไป ทำงานอยู่คุ้มกันภัยข้าวของไปอยู่ก็รีบนะคะห่อบึงม้ากลับมาแต่ว่าผลที่ตามมานั่นก็คือว่าอืไม่ทันค่ะไม่ทันยังไงก็ไม่ทันนะคะมาก็น้องสาวก็แบบเออโดนพิษไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านของฉีเฉิงเฟิงนะคะพระเอกของพวกเราค่ะ <laughs> โอ้โหไม่อยากไม่อยากจะแบบแซวผมของของพระเอกเลยนะคะแต่ต้องนิดหนึ่งนะคะกัดกัดให้มีความรู้สึกเจ็บๆนิดหนึ่งเขาไม่เคยเจอผมทรงแตงโมแหวกขนาดนี้ <laughs> มีผมม้าอยู่ด้านหน้าแล้วก็สั้นเต๋อเลยนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะแต่เดี๋ยวคงจะคือด้วยความหล่อนะคะดีดีที่หน้าตาโคตรจะหล่อนะคะสำหรับคุณเว่ยเจ๋อหมิงค่ะก็เลยอ่ะถึงแม้ว่าจะมีทรงผมแบบนี้ก็ยังรอดอยู่นะคะเอาล่ะก็มานะคะบังเอิญค่ะมาแบบได้เจอกับหลัวอ้ายเหลียนในเวอร์ชั่นที่เป็นเซินอ่าเซินตันชิงแล้วแต่ว่าใส่หน้ากากมานะคะโชคดีเพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นเหมือนกับว่ามาได้ปะกันปะฝีมือกันด้วยนะคะทำให้พระเอกนั้นก็สงสัยว่าเอ๊ะก็คนลักษณะแบบนี้นางโจรอะไรแบบนี้นะคะก็จำแล้วพระเอกของเราก็เข้าใจผิดว่าโอ้นี่แหละนี่แหละต้องใช่แน่ๆเลยจริงๆจะเรียกว่าเข้าใจผิดไหมเข้าใจถูกเข้าใจถูกว่าคนที่เจอเนี่ยเออก็เป็นนางเอกนี่แหละแต่ว่าเข้าใจผิดที่ว่านางเอกนั้นเป็นนางโจรอะไรประมาณนี้แต่ในที่สุดแล้วหลังจากที่พยายามจะพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์นะคะก็กลายเป็นว่าเออ <laughs> ทางนางเอกเนี่ยมีผู้ช่วยค่ะก็คือมีพี่ชายที่แสนดีนะคะคอยช่วยเก็บกวาดอะไรอยู่ด้วยก็แต่ก็พระเอกก็ฉลาดมากเลยเนาะกว่าจะรอดจากพระเอกจากสายตาของพระเอกมาได้ก็ถือว่านางเอกของเราบาดเจ็บทุกวันเลยนะ <laughs> พระรองนี่ก็จะถามว่าเออตายแล้วเจ้าทำตัวแบบอย่าให้บาดเจ็บได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแต่คือในช่วงของหกตอนแรกเนี่ยนางเอกของพวกเราได้รับบาดเจ็บทุกวันเลยนะคะจนบางวันนี้ก็เกือบจะตายนะคะจนพี่ชายบอกว่าเออเจ้าอย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้ได้ไหมแต่ว่านางเอกก็บอกว่าถ้าไม่ไม่ผ่านการทดสอบของฉู่เฉิงเฟิงเนี่ยก็จะทำให้เรื่องราวมันยุ่งยากมากขึ้นไปอีกแล้วก็ตระกูลเซินอาจจะอาจจะเข้ามาพัวพันแล้วก็มีโทษได้เพราะว่าทางด้านของแม่ทัพเนาะฉู่เฉิงเฟิงนั้นได้รับพระราชโองการได้รับคำสั่งลับมาให้มาสืบคดีที่นี่นะคะเอาละค่ะหวานจะสรุปนะคะบทวิจารณ์สำหรับการเปิดตัวของเรื่องนี้นะคะอุปสรรคร้ายนำพารักนะคะก็จะมีนะคะชาวเน็ตหลายๆท่านนะให้มาเหมือนเหมือนกันนะคะว่าเออองค์ประกอบหลายอย่างในเรื่องนี้นะคะมันเป็นโครงเรื่องที่น่าติดตามนั่นเองค่ะก็หญิงสาวนะคะนางเอกนะคะสาวน้อยของหน่วยสำนักคุ้มกันภัยนะคะแล้วก็แม่ทัพผู้กล้าหาญค่ะก็เป็นพระเอกนางเอกที่มีออร่าแข็งแกร่งมากๆทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ผสมผสานองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะมีทั้งการสืบสวนมีทั้งเออความสงสัยปมเรื่องมีทั้งความแก้แค้นมีทั้งการเปลี่ยนใบหน้ามาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็มีทั้งการ เอ่อ แบบเกิดใหม่ คำว่าเกิดใหม่ในละครเรื่องนี้หมายความว่าการใช้ชีวิตเป็นชีวิตใหม่ของคนคนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องมันมีแบบขึ้นขึ้นลงลงค่ะ มีความน่าสนใจแล้วก็จังหวะในการแบบเล่าเรื่องมีความแน่นมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็น positive มากๆ เป็นบวกนะคะ แนววิจารณ์แบบนี้ค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็คือโครงเรื่องมีขนาดกระทัดรัดแล้วก็คลายปมได้อย่างรวดเร็วไม่ทำให้พวกเรานั้นสงสัยนานเกินไปนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่แต่ละโครงเรื่องมันคลายมาเนี่ยพวกเราสามารถจะมองไปเห็นตรงตอนจบของเรื่องได้เลยนะ <laughs> เอาจริงๆ เพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกับเรื่องซีรีส์อื่นๆที่พวกเราเคยดูมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าดาราเขาแสดงดีพวกเราก็ยังคงเกาะเหนียวแน่นอยู่นะคะ เรื่องนี้เนาะพล็อตเรื่องมันจะทำให้ เราเนี่ยมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็การดำเนินเรื่องก็ทำให้พวกเรารู้สึกระทึกใจนะคะ ก็เลยทำให้เออเออเหมือนกับว่าเวลา สี่สิบ กว่านาทีแป๊บเดียวเองนะคะ จบซะแล้วทำให้ทำให้ไปกดหาหาตอนอื่น อ้าวไม่มีมีแต่ตัวอย่างอะไรกันอยู่อยู่จะออกมาวันละตอน <laughs> วันละตอนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องออกมาให้มากกว่านี้นิดนึงเนาะ เออเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเออซีรีส์จะค่อยๆออกแล้วอ่ะไม่ค่อยตุมตุมตุมเหมือนสมัยก่อนที่ออกมาทีแบบหกแล้วก็สอง สอง สองนะคะ เดี๋ยวนี้ออกมาทีแบบว่าโอเคสี่บ้างออกมาทีห้าบ้าง แต่ว่าก็ให้ค่อยๆรอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อืมมันขัดใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็อีกแล้วนะคะ ก็หลอกล่อให้เราเปย์อีกแล้ว <laughs> เราก็เปไปเรื่อยๆนะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องราวที่เป็นกระแสรบนิดๆนะคะแต่หวานไม่เห็นณจุดนั้นนะเขาบอกว่าการแต่งหน้ามีความไม่สอดคล้องนะคะกับเนื้อเรื่องกับตรรกะกับการแต่งกายอะไรแบบนี้หวานไม่เห็นณจุดนั้นเพราะหวานเห็นว่าทุกคนสวยหมดเลยนะคะดาราที่แคสมาเนี่ยอย่างเอ่อคุณฉีลู่เองนะคะแล้วก็คุณอะไรอะที่เล่นเป็นพี่น้องอะน้องสองน้องสามนะคะหน้าตาดีหมดเลยโดยเฉพาะน้องสามที่มีความฉุนเฉียวมีความโง่ <laughs> มีความโง่ฉุนเฉียวเอาแต่ใจแต่ว่าไม่เลวเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้นับว่าเป็นคนดีนะคะก็ถือว่าหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวค่ะก็สรุปได้ว่านะคะเรื่องนี้ได้รับบทวิจารณ์ที่เป็นบวกมากกว่าที่เป็นลบนะคะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจดูเรื่องนี้ก็มาดูกันได้นะหวานว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งในช่วงนี้ซึ่งดูแล้วเพลินมากๆแล้วที่สำคัญคือมาวันละตอนเองเพื่อนๆ <laughs> มีเวลาจัดสรรตารางเวลาค่ะดูเรื่องนี้แล้วก็ไปดูเรื่องโน้นเรื่องโน้นนะคะไปได้อีกหลายๆเรื่องเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆท่านใดชอบเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะอุปสรรคร้ายนำพารักอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ